แย่งเบทันบ่นี่
ตอนนี้ทุกคนเรามาดูโปรเล่นใน
เดี๋ยวแอดแป้ง
แรงนะครับ <laughs> นี่ครับโปร
โอ้ไปมาก
อันนี้คือโปรจริงๆนะครับทุกคนแบบโอ้โหวิ่งทะลุแล้ววิ่งอย่างเร็ว
เรียบร้อย เออ
นั่นละไอจีเนาะ อากาศมันจังได๋โอ้โห
ร้อยนั่นแหละก็ที่สุดนี่นะ
อ ยู่ในแรงแดงเนาะถ้าเบิ่งว่า
เป็นยังไง
ไอโปโง่นี่มันจะได้ที่หนึ่งบอลนะอู้แดนทะลุอู้เดอะแฟต
เดี๋ยวทะลุกำแพง
โปเดอะแฟตโปไม่ล่าสุด
เล่นอยู่ใน
เราก็เข้าไปดิ
เอาแล้วจังหวะนี้เนาะกำลังวิ่งทั่วแมปภายในวิเดียวเนาะ เห็นแล้วเห็นบอเห็นคนแล้วเนาะไอวอลตั้งกันพุบพับพุบพับแล้วเพิ่นก็ชิแลไปเสือกตอนนี้เนาะโปรบปัญญาลินเนาะซึ่ง เบอร์2เบอร์3เบอร์4อะไรเอามาแบก เห็นบ่ล่ะเอาโป
นั่น จังหวะ
เอาจังไดโปเฮ้ย ลูกซองเพิ่นก็แบบยิงแบบรัวๆเลยเนาะทุกคน report ช่วยกันเด้ออยู่ diamond วะเล่นจังได๋เฮา diamond นี่ฮะ โปพี่บ้าอย่างคือบ่ถึกเบียนนะ <laughs> คำหยาบคำหยาบ
ฝั่งยาเดิน
อุ้ยโปรเดอะแฟตทุกคน โปรไม่ล่าสุดโปรไม่ อู้วิ่งทะลุกำแพงได้เด้อนี่นะ ดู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 โอ้โหทะลุต้นไม้ วิ่งคนเดียวทั่วแมปเถอะนะ ถ้าจะเล่นอย่างนี้นะ
โอ้มันเล่นลูกซอง
ตอนนี้มันน่าจะเห็นแล้วนะทุกคนนะมันน่าจะเห็นคนแล้วนะ โอ้เอาโปตายเอาโปตายโอ้โปโง่เกือบตาย <laughs> โปโง่ ตอนนี้มาเห็นคนแล้วทุกคนอยู่บ้านแอลอ่ะข้างบนนี่เพื่อนตั้งไอวอลแล้วเพื่อนรู้ว่าโปเห็นไหม
เข้ามาก็รู้
ฝั่งขวามือมีคนหนึ่งนะทุกคนดูมันวิ่งนะ รอดูรอดู ช็อตเด็ดเลยจังหวะนี้ เอาแล้วดูดูดูมันแปลงร่างเป็นนันฟุ่มไม้ดูดูวิ่งอย่างเร็ว ฟิบเข้าไปยิงเห็นไหม โป <laughs> แล้วดูวิ่งโอ้โห ดูเวลาแล้วเนี่ยไม่ได้อ่านกดคลิปเร็วนะดูเวลา เอาแล้วเอาแล้วโปร vs คนเล่นเนาะ ดีวิลโอ้โหวิ่งอย่างเร็ว โอ้โหมันวิ่งมันโค้งทันได้จังเดี๋ยววะ มันลิ้นนะแบบฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง ทั้งชีวิตมันคงเล่นแต่โปรนะ พี่กดไลค์ให้มันนะทุกคนนะพี่ไม่กด report นะพี่ต้องกดไลค์ให้มันแหละ โกงซะหน่อย <laughs> คลิปนี้เรามาดูโปรเล่นเฉยๆนะ จังหวะนี้โปรยิงแล้วยิงเข้าหัวยิงเข้าหัวเอ้ยอันนี้ก็งงเอางง <laughs> โปร จบแล้ว